คาริสาขอโทษแล้วหลังชาวเน็ตแห่ติงเหตุปล่อยกบลงแม่น้ำ ตอนแรกด้วยความตั้งใจดีอยากทำบุญปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติของนางแบบและนักแสดงสาวคาริสาบริงเกต แต่ตอนท้ายดันต้องกลายเป็นขอโทษ ขอโพยและชี้แจงกันยกใหญ่เลยทีเดียว หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สาวเจ้าได้ไปเหมาแผงสัตว์น้ำทั้งปลาทั้งกบจากเขียงในตลาดมาปล่อยสู่แหล่งน้ำใหญ่โดยงานนี้สาวคาริสาก็ได้เผยทั้งคลิปและภาพโมเมนต์ดังกล่าวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นบอกว่าขอให้ทุกชีวิตเป็นอิสระแข็งแรงปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนที่เห็นโพสต์นี้ได้อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่สาวคาริสาได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้นก็มีบรรดาแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ท้วงติงการกระทำที่เป็นเจตนาดีแต่ไม่ควรของเจ้าตัวกันยกใหญ่ โดยงานนี้หลายคนเข้ามาติงในทำนองว่ากบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ควรนำไปปล่อยในน้ำลึกหรือแม่น้ำ เนื่องจากจะทำให้ตายและถูกปลาใหญ่กินได้ และการกระทำดังกล่าวจากที่จะได้บุญกลับได้บาปมากกว่า พร้อมกันนี้หลายๆคนก็เข้ามาแห่เตือนสาวเจ้ากันสนั่นว่าคราวหลังอย่าทำอีก โดยหลังจากได้รับคำวิจารณ์ต่างๆนานาแล้วนั้น คาริสาก็ไม่ได้ปล่อยผ่านไปแต่อย่างใด เจ้าตัวก็เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ของแฟนๆที่ได้เข้ามาท้วงติง ซึ่งเธอนั้นก็ได้ขอโทษและยอมรับผิดอย่างไร้ข้อกังขา เนื่องจากไม่ศึกษาข้อมูลให้ดี พร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ยังขอบคุณที่เข้ามาแนะนำและบอกให้แฟนๆเตือนได้สอนได้ และต่อไปจะรอบคอบกว่านี้